และโอกาสนี้นะครับใครขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับ ท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยและท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านมารยาทตังคณานุกูลชัยครับ
โชคดีครับ กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัย ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมท่านมารยาทตังคณานุกูลชัย กับผมนายนิวัฒน์ เจียวิริยบุญญาในฐานะประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนครพนม และคณะ ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมอาหารปลอดภัยประจำปี 2555 ในโครงการ อาหารสะอาดตาราคาถูกใจได้มาตรฐานในวันนี้ ด้วยกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนครพนมได้สนับสนุนงบประมาณในโครงการอาหารสะอาดตาราคาถูกใจ ได้มาตรฐานให้กับชมรมอาหารปลอดภัยจังหวัดนครพนม เพื่อดำเนินกิจกรรมปรับปรุงและยกระดับ มาตรฐานเรื่องคุณภาพอาหาร สิ่งแวดล้อมร้านอาหารและราคาอาหาร ทั้งตลาดสดและร้านอาหารรวมทั้งแผงลอยจำหน่ายอาหารโรงอาหารในโรงเรียน ให้ได้มาตรฐานตามที่กำหนด ในการดำเนินการโครงการดังกล่าว มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 162 ราย ประกอบไปด้วยร้านขายของชำร้านอาหารร้านแผงลอยโรงแรมและร้านขายอาหารหน้าโรงเรียนกิจกรรมที่จะดำเนินการตามโครงการมี 3 กิจกรรมหลักคือ 1. กิจกรรมการรับรองมาตรฐาน 2. กิจกรรมประชาสัมพันธ์ 3. กิจกรรมการจัดงานมหกรรมอาหารปลอดภัย โดยกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมในการเปิดตัวโครงการเพื่อแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของทุกๆฝ่าย ประกอบด้วยภาคผู้ประกอบการร้านอาหารและแผงลอย ภาคราชการซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดนครพนมโรงพยาบาลนครพนมสาธารณสุขจังหวัดนครพนมเทศบาลเมืองนครพนม และกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนครพนม กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานมหกรรมอาหารปลอดภัยประจำปี 2555 ในโครงการอาหารสะอาดตา ราคาถูกใจได้มาตรฐานและมอบป้ายมาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนม ท่านนิวัฒน์ เจียวิระบุญญาและภริยา ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนม นายแพทย์สมคิด สุริยะเลิศ ท่านประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมท่านมงคลตันสุวรรณ และท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดี และก็นับว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงาน มหกรรมอาหารปลอดภัยประจำปี 2555 ในโครงการ อาหารสะอาดตา ราคาถูกใจ ได้มาตรฐานในวันนี้ จากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมได้รายงานว่า กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนครพนม และโรงพยาบาลนครพนม ได้ร่วมกันจัดงาน นี้ขึ้น เพื่อที่จะ ดำเนินการในโครงการ อาหารปลอดภัย ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุขและ ของจังหวัดนครพนม โดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือ ให้พี่น้องประชาชน ได้บริโภคอาหารที่สะอาด ตามมาตรฐาน ที่กำหนด และน่ายินดีที่โครงการอาหารสะอาด ราคาถูกใจได้มาตรฐานของกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนครพนม ได้นำเรื่องราคาถูกใจมาเป็นตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่ง ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์จากโครงการ ถึงสองทางคือ เรื่องอาหารปลอดภัย และเรื่องราคาที่ถูกใจคนซื้อไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ผมขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมในฐานะประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนครพนม ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนม ชมรมอาหารปลอดภัยจังหวัดนครพนม รวมถึงคณะทำงานทุกคนที่เกี่ยวข้อง และทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมทำให้การจัดงานในวันนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ และขอให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดงาน มหกรรมอาหารปลอดภัยประจำปี 2555 ในโครงการอาหารสะอาดตาราคาถูกใจได้มาตรฐานณบัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
ครับผมนะครับและก็ในโอกาสนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับนะฮะได้มอบป้ายมาตรฐานนะครับร้านอาหารสะอาดรสชาติอร่อยนะครับท่านนายแพทย์สมคิดสุริยเลิศพร้อมคณะนะครับ
นครพนมครับ
และท่านก็ถือได้ว่าเป็นที่ปรึกษาโครงการนี้ด้วย และท่านคุณอัชรานะครับพงษ์นินครับสาธารณสุขอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะท่านก็เป็นที่ปรึกษาของกองทุนนี้ด้วยนะครับ
และสุดท้ายนะครับก็คือประธานชมรมอาหารปลอดภัยนะครับคุณสุพจน์จิรพัฒน์พงศธรนั่นเองนะครับ รู้สึกด้านนี้จะ อยู่ในกล้องไหมครับเดี๋ยวผมหลบให้นะครับนิดนึงนะครับ
ครับผม นี่ก็จะเป็นนะครับร้านอาหารนะครับทั้ง 9 ร้านค้าเลยนะฮะที่ได้รับป้ายอาหารปลอดภัยนะครับจากเรานั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นร้านที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับอาหารสะอาดและก็รสชาติอร่อยครับนะส่วนร้านค้านะฮะร้านอื่นๆนะครับที่อยากจะได้รับป้ายแบบนี้นะครับนะฮะอยากจะบอกเลยนะครับว่าต่อไปนะฮะเราจะมีนะครับ ผู้ออกตรวจนะฮะไปตรวจเลยนะครับว่าร้านค้าของคุณเนี่ยได้มาตรฐานผ่านเกณฑ์หรือเปล่าถ้าไม่ผ่านเกณฑ์เราก็จะมีการออกตรวจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะ
ใช่แล้ว
นะครับจนกว่าคุณจะผ่านเกณฑ์มาตรฐานและได้รับป้ายนี้นั่นเองเพราะต่อไปแล้วนะครับทุกร้านอาหารในจังหวัดนครพนมจะต้องมีป้ายสีเขียวๆนี้นะครับ
ใช่แล้ว และตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง9ร้านที่ได้รับป้ายมาตรฐานด้วยนะครับ
ครับผมและในลำดับต่อไปนะครับ ครับผมก็จะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการตอนแรกที่เราบอกไปแล้วแน่ว่าที่พิธีเปิดของ
พิธีเปิด